สวัสดีครับก็อยู่กับ168 VIP นะท่านผู้ชม กับหน้าค่าย388 Go นะครับวัวๆนะท่านผู้ชม มาดูว่าน้ำเงินมาหรือเปล่ามีกงกับกงครับ ท่านผู้ชม เปิดมา5ครับกงกงเข้าไปโอ้โห9เลยท่านผู้ชมไม้นี้โดนนะ ไม้นี้โดนนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวลองตามแดงดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ลองตามแดงไปอีกทีแล้วกัน ตามแดงไปครับต้องเปล่งปางแหละแดงจังหวะนี้4กับ7ด้วย ขอ5โอ้โหบอดเลยเรา ยุ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเจอ9อีกแล้วท่านผู้ชม ได้แค่5โดนอีกอะ ซ้ำไปอีกทีดิท่านผู้ชม ต้องมาแล้วป่ะจังหวะเนี้ย7กับกงครับ นี่ไงเรา9บ้างครับท่านผู้ชม สวยงาม ไปต่อก็เป็นแบบว่าปิงปองแล้วกันนะครับคิดว่านะ คิดว่าแบบว่าเป็นปิงปองเหรอเนี่ยครับ มาปะ ช็อตนี้มาหรือเปล่า มี6ครับ6กับ6กับ1ด้วยนะ7ด้วย เบา กงกงเข้าไป นี่แหละสวยงามนะครับท่านผู้ชม อีกไม้ปะ ตามปิงปองไปก่อนท่านผู้ชม ตามปิงปองไปครับ มีสอง สองอะไรสองกับกง รอดปะ7 9อ่ะท่านผู้ชมแยกย้ายก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมสวัสดีครับ